ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป ทะเลปราณบุรีค่ะ สวัสดีมา
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ทะเล มามุย
ปราณบุรีนะคะ นี่ไงถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วนะคะ สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นบ้านน่าจะหลังนี้นะที่เราจอง น่าจะโซนนี้
แม่หนูเห็นสัตว์น้ำแล้ว
ใช่ค่ะ เอามานั่งดูก่อนว่าใช่หลังไหน ห้องหลังไหนเรา
ไม่ไหวแล้วนะ
โอเคเอาเหลืองก็ได้เอาห้องเหลืองก็ได้ ดาดฟ้าก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ โอเค เอาห้องนี้แหละ
นี่ห้องนี้แหละ
อยู่กึ่งกลางระหว่างทะเลและสระว่ายน้ำ โอเคไหม
โอเค
ไปขนของ อันนี้เป็นที่นอน
ดิ
ที่นอนนะคะ
หัวได้ไหมอ่ะ
แล้วก็เป็นห้องน้ำ ไม่มีอ่าง
ได้
แต่ว่ามีโซนแยกอาบน้ำให้เนาะ
ไม่ช่วยกันแบบเล่นน้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นลูก ใจเย็นนะครับ เรามีเวลาทั้งวัน
ทำไมมันมีหอยด้วยอ่ะเนี่ย
อันนี้เพิ่มเตียงเสริมอีกหนึ่งเตียงนะคะสำหรับผู้ชรา อันนี้จองชั้นล่าง
เย้ฉันได้เล่นที่หวาน
ทะเลอยู่ทางซ้ายนะจ๊ะ
มานอนสบายๆเนี่ยเนี้ย
ไปดูข้างบนกัน
ใช่ไปดูข้างบน
ไปเรียกป้าขนของไว้ก่อนไหมไป
มาดูข้างบนดิ ฉันไปดูข้างบนดีกว่าไปห้องต่อไปห้องข้างบน
แม่ยังไม่ใส่เกงในเลยเกง
เฮ้ยฉันจะ
ตรงนี้จะมีระเบียงข้างนอกให้ หลังนู้นจะติดทะเล แต่ก็ห่างกันนิดเดียวเอง ค่ะ โอ้ มีชั้นบนด้วย รอก่อน
ชั้นบนอีกจะไปนี่
เดี๋ยวสะดุดล้ม อันนี้เป็นดาดฟ้า ดาดฟ้า
ไม่ได้
มานี่ มานี่เลย เดี๋ยวตก นี่ดาดฟ้าห้องเรามีโต๊ะเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดึกๆเรามานั่งทานอาหารตรงนี้
ทะเลค่ะ
เดินไปดูสี โอ้ ห้องนี้จะเป็นโซนติดทะเล รอด้วยค่ะ นี่มีจักรยานให้ด้วยค่ะ เตนจี เดี๋ยวเราไปขี่จักรยานกัน โอเคไหม เป็นถนนนะคะ เด็กๆต้องระวังนะ ดูซ้าย ดูซ้ายดูขวานะคะ แล้วก็ข้ามมา
เดี๋ยวฟังก่อน
ค่ะ ดูซ้ายดูขวา
อย่าว่ามันจะมากัด
ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูป โอ้โห นี่เที่ยงนะ แดดคือแรงมากนะ แต่ก็ไม่ร้อนนะ อากาศแบบว่าเย็นๆเลย นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นเนาะ ยังเล่นไม่ได้ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลปานนะคะ และก็ เดินไปได้เหรอ หินมันใหญ่มากเลยนะทุกคน
คือเราจอดได้ไงอ่ะ
ได้ขี่เรือออก หาของทะเลไงคะ เดี๋ยวเย็นเราจะกินกุ้ง
จะไป วัดชี วัดชี
ปวดฉี่ก็ไปฉี่สิคะ ต้องทำเสียงสองเลยนะ <laughs> ทำเสียงแบบผีแป้งไง โอ้โห ดีไหมคะ ดี ชี้ชอบ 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 ชี้บอกชอบ
แม่จะถ่ายคลิป
อ้าว อ่ะ งั้นเรามาเดินรอบกองไฟกัน สวยมากเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม Let's go
แม่ เอาเสียงนี้
โอเค ไปเลยค่ะ
แม่ไม่ไหล
ก็ไปสิคะ ถือห่วงยางไปด้วย ลองตรงนี้ก่อนไหม ลองลอยตรงนี้ก่อนไหม
แม่ลองเปิดเสื้อสิคะหนูจะแม่เปิดเสื้อสิคะหนูจะเล่นกับแม่
เดี๋ยวก่อนสิคะขอถ่ายก่อนสิคะ
ได้บอกตรงเนี้ย
เอามาถ่ายด้วยกันหน่อยดิ มาถ่ายด้วยกันเหรอ เอ้ยเอ้ยอย่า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  เราจะหมุนกัน310 องศา อ่ะหนึ่งหนึ่งสองช่ำเดี๋ยวเราจะมุดเราจะมุดน้ำกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่นะคะ โอเคนั่นเรามามุดน้ำกันดีกว่าจะอ่านหนึ่งสองสาม เรามาถ่ายเซลฟี่กันไปนานนะคะหนึ่งสองสาม สองสาม สองสามเบอร์ จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวจะถึงฝั่งแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดเปล่า
จะไปเซเว่นค่ะ
ไปซื้อขนมกัน ลมเย็นเย็น ให้ผมแห้ง ผมก็มาเหนียวกว่าเดิม ยังไม่เปิด4 โมงเอง พอแล้ว4 โมง เป็นการเข้าเซเว่นที่ ล้มละลายมากนะคะ หมดนี้500อันนี้อะไรนะหาดหัวกะโหลกเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มเป็นไง หนึ่ง สองสามจีด
เก่งที่เก่ง
โอเคไป เออก็เอาไปซัก นี่อาบน้ำยังไงหน้ายังเป๊ะอยู่เลยเนี่ย <laughs> ไม่ล้างหน้า
ล้าง
หนู ไปดูดวงดาวกันนะคะ เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลกันนะว่านันนี้น้ำลงหรือยัง ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ
แดงไง
นี่ไงไข่แดงอะ ไข่แดง
เออ
ฟาร์มไก่ทะเล ตรงนี้เป็นไก่ปลอดสารพิษนะเนี่ยเขาเอาไก่ไข่พวกนี้นะคะมาเป็นเบรกฟาสต์ให้เรามื้อเช้า ดีมากเลย ต้องพูดเบาๆนะคะ เดี๋ยวน้องตกใจ ทะเลปูสดเหรอ ปูม้าสดสด ทำให้ตาย อันนี้เป็นรีสอร์ทใกล้เคียงนะคะ มีโอกาสเราก็จะมาพักที่นี่อีกนะ ดีไหม ดี ที่พักเรานะคะ เตนชีบอกว่าอยากไปดูตรงนู้นอีกอ่ะ ไปดูกัน สวยจังเลยดอกไม้ทะเลนะคะ ดงกระบองเพชรคือเยอะมากเลย ลงมาถ่ายซะหน่อยเนาะ
กระบองเพชรแม่
ไม่ต้องกลัวลูกเรามันไม่ใช่ต้นไม้กินคนนะคะ
ไม่ใช่นั่นหนึ่งกระบองเพชรเฉย
กลับแล้วนะคะ มีดอลลงดอลลี่เนี่ย ยังไม่พูด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืม อะไรนะอย่าลืมขอตัวลาไป
อย่า
ขอตัวลาไปเล่นก่อนนะคะ
โอเคถูกต้อง